Runways I walk walk 눈 감고 pop pop 안 봐도 쳐 By one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ icareuphone TV นะครับผม วันนี้ผมมากับเจ้าตัว Honor X แปด บี ตัวนี้เลยครับ อืมซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็โหถ้าดูจากในกล่องนะฮะฝากล่องเนี่ยมันก็คือสีเขียวนะครับ สีเขียวเมลอนหรือเปล่านะฮะช่วงนี้กำลังแรงเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังมันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนังแบบวีแกนด้วยนะครับผม แล้วก็มีลวดลายนะ ถ้าดูจากกล่องเนี่ยหนังของหลังของมันเนี่ยมันจะมีลวดลายเป็นแบบตึกๆด้วยนะครับผม ซึ่งก็เป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นดีครับผมรู้สึกว่าตัวซีรีส์ Honor เอ่อ เอ็กซ์ แปด นะไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด เอ เอ็กซ์ แปด บี เนี่ยมันจะออกแนวแบบแฟชั่นแฟชั่นนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผม ถ้าดูจากกล่องเนี่ยมันจะบอกว่าให้ ROM มา ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์เลยนะครับ ROM ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ก็ถือว่าเยอะนะฮะ เทียบได้กับเรือธงแบบเมื่อก่อนเลยนะ ซึ่งใน rate ราคาเนี่ยเอ่อไม่เกินหมื่นนะราวๆแปด เจ็ดแปดพันเนี่ย ก็ถือว่าไม่มีตัวไหนให้มา ROM ความจุเท่านี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัว แรมนะครับผมก็อยู่ที่แปดจิกนะครับผม ซึ่งก็มี Honor RAM Turbo เพิ่มให้อีก แปด รวมเป็น สิบหก จิกเลยนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมมาแกะดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันลักษณะรูปร่างเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็มีอะไรแถมมาบ้างนะครับ unbox ก่อนนะครับ เอาละครับมาแกะกล่องเจ้าตัว Honor X แปด บี กันนะครับผม ด้านล่างนะฮะก็มีบอกว่าตัว ROM ห้าหนึ่งสอง แบบที่ผมบอกไปนะฮะอู้แต่เขาบอกว่าสีเป็น Titanium Silver เนาะซึ่งก็ไม่ใช่สีที่อยู่บนหน้ากล่องตัวนี้นะเสียดายจังถ้าได้สีตรงนี้แล้วก็สวยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดู โอ้แล้วก็มีภาษาไทยนะฮะแน่นอนว่าเข้าไทยแน่นอนนะครับ มาเปิดมาแน่นอนเราเจอกับตัวเครื่องนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อย อ่ะก็มีตัวเคสนะครับผมเป็นเคสใสนะเคสใสแล้วก็ตัวคู่มือเข็มจิ้มซิม อ่าแล้วก็ แน่นอนฮะสายชาร์จต้องให้มาอยู่แล้วแล้วก็ที่ชาร์จนะครับเขาก็ยังแถมมาให้เนาะเป็น Honor Super Charge นะครับผม อ่าเห็นเขาบอกว่าอยู่ที่สามสิบห้าวัตต์นะครับผม อืมให้ชาร์จเร็วอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะฮะด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเจอโอ้โหจอนะขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วก็รู้สึกว่าใหญ่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าขอบจอเนี่ยมันบางนะฮะบางแบบว่าเท่ากันหมดเลยนะครับนี่ซ้ายขวาบนล่างนะครับผมก็บางนะปกติเนี่ย rate ราคานี้นะมักจะให้แบบข้างล่างก็จะมีความหนานิดนึงนะฮะไม่บางแบบนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะถ้าดูจากสายตาผมตรงนี้คือสีสันสวยงามความละเอียดดีเลยนะครับผมและด้านบนนี้ก็จะมีตัวกล้องหน้านะครับแบบเจาะรูอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นเป็นเม็ดแคปซูลอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีกล้องนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวแฟลชนะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือมีแฟลชสำหรับถ่ายในที่แสงน้อยให้ด้วยนะไม่ธรรมดาเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะฮะเราก็จะเห็นว่าเออมันมีความบางนะ ประมาณถ้าดูจากสเปคเนี่ยจะประมาณหกมิลกว่าๆเองนะครับถือว่าเป็นเครื่องที่มีความบางมากเลยนะ แล้วก็เนี่ยด้านบนนี้นะครับก็จะมีตัวไมค์ตัดเสียงเนาะส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวปุ่ม power กับปุ่มสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มปรับเสียงตรงนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวลำโพงหลักนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว ช่องชาร์จ Type C เนาะแล้วก็ตัวไมค์นะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้สวยนะอันนี้ผมเป็นสีเงินนะฮะแต่ว่าถ้าดูเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงแวบวับเป็นสีอื่นๆเหลื่อมๆนะฮะก็ถือว่าทำได้สวยนะฮะอย่างที่บอกก็คือ Honor X8b เนี่ยมันออกแนวแฟชั่นแฟชั่นอยู่แล้วนะฮะนี่ดูแบบ super shy มากนะฮะ นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบสีเขียวตัวนั้นก็สวยอีกเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นผิวหนังนะครับพื้นผิวจะเป็นแบบหนังเทียมเนาะแบบวีแกนนะฮะแล้วก็มีลวดลายด้วยนะครับผม ตัวกล้องนะครับก็จะมีทั้งหมดสามเลนส์เลยนะครับก็คือเจ้าตัวหนึ่งร้อยแปดล้านเลนส์หลักนะครับผมแล้วก็ตัว Ultra Wide ห้าล้านนะครับผมแล้วก็เป็นสลับวัด depth ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์ macro นะฮะถ่ายระยะใกล้นะครับสองล้านนะครับผมอ่ะแล้วก็มีแฟลชด้วยนะครับตัวไอตัวเขาเรียกว่าฐานกล้องนะฮะเขาก็ทำมาเป็นแบบว่าเออสี่เหลี่ยมมนนะครับก็ รับไปกับตัวเครื่องนะที่เป็นมนๆอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบเออดูเข้ากันดีนะครับดูแบบสวยงามนะไม่ได้แบบดูแตกต่างแบบเด้งโดดเด้งออกมานะครับถือว่าเขาออกแบบมาได้โอเคนะซีรีส์ เอ็กซ์ แปด นะครับผม พอพูดถึงเรื่องกล้องแล้วนะครับก็มาดูฟังก์ชันกล้องกันเล็กน้อยนะฮะในโหมดแรกนะฮะก็จะเป็นรูรับแสงเนาะสามารถที่จะปรับ f-stop เองได้นะฮะเผื่อใครที่อยากจะ ตั้งค่า f-stop นะฮะหน้าชัดหลังเบลอเองตามที่ต้องการนะฮะแล้วก็มีโหมดกลางคืนด้วยเนาะแล้วก็ในโหมดกลางคืนเนี่ยนะครับยังมีตัวซูมนะฮะ สอง เอ็กซ์ ให้ด้วยเลยนะฮะเพราะตัวนี้เป็น Zoom in Sensor นะสามารถที่จะถ่าย สอง เอ็กซ์ ได้โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดนะฮะแล้วก็ในส่วนโหมดถ่ายส่วนบุคคลนะฮะภาพส่วนบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะถ่าย หน้าชัดหลังเบลอได้นะฮะโดยที่ใช้โหมด สอง เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ดียิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ยังปรับ Beauty ได้ด้วยนะครับผมในในโหมดนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของโหมดรูปภาพแน่นอนครับก็ สอง เอ็กซ์ ได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ Ultra Wide ได้ด้วยนะครับผม Ultra Wide ตามที่แจ้งไว้เนาะแล้วก็ในส่วนของวิดีโอ นะฮะวิดีโอเนี่ย สอง เอ็กซ์ ได้อยู่แล้ว แล้วก็ Ultra Wide ได้เช่นเดียวกัน ถ้าดูจากสีนะ Ultra Wide เนี่ยสีไม่ค่อยจะหนีจากตัวหลักนะฮะ ตัว Ultra Wide นี่ถือว่าถ่ายสีได้โอเคเลยนะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนกลับมากล้องหน้า นี่มันจะมีตัวไฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปิด ไฟได้นะครับผมในการถ่าย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปนะฮะก็เปิด soft light ตรงนี้ได้นะฮะช่วยในการถ่ายแบบให้เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโหมดเพิ่มเติมนะโหมด Pro โหมด Slow Motion Panorama ถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ หน่วงเวลาลายน้ำ Super Macro นะครับมุมมองคู่ก็คือถ่ายทั้งสองเลนส์พร้อมกันนะฮะในหน้าจอเดียว แล้วก็ความละเอียดสูงนะถ่ายเอกสารแล้วก็ถ่ายแบบเรื่องราว หรือว่าถ่ายแล้วเป็น vlog นั่นเองนะครับผมมันจะตัดต่อให้อัตโนมัติเนาะ ในส่วนคร่าวๆของโหมดกล้องนะครับผมแล้วเดี๋ยวในส่วนของวิดีโอรีวิวที่ผมจะทำต่อเนี่ยก็จะมาแสดงการถ่ายรูปต่างๆ ว่าเออถ่ายแล้วมันดียังไงอะไรยังไงนะฮะการใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมลองเล่นๆดูนะฮะในส่วนของหน้าจอ interface เนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลดีนะฮะนี่มีไอคอนให้ถือว่าทำได้สวยสบายตานะครับใช้งานง่ายเนาะ อืม รู้สึกว่าหน้าจอนะครับผม จะ refresh อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสเปคเกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะเป็น Honor Magic เจ็ดจุดสอง นะถือว่าเป็น เอ่อ ยู ไอ ที่ทำมาได้ค่อนข้างดีนะลื่นไหลแล้วก็ไม่มีสะดุดอะไรนะครับผมตัว Android ก็เป็นเวอร์ชันสิบสาม นะฮะ ตัว Processor ก็เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะฮะ ก็ถือเป็น ซี พี ยู ที่เขาเรียกว่ามาตรฐานดีนะฮะ ตัว RAM นะฮะ ก็ให้มา แปด จิก แล้วก็มีตัว RAM Honor Turbo นะครับผม แปด จิก นะครับผม แล้วก็ให้ตัว ROM มาเนี่ย ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์เลยนะฮะ ถือว่าสามารถที่จะเก็บพวกภาพวิดีโอหรือว่าใส่เกมเนี่ยได้เยอะมากเลยนะฮะ ความละเอียดหน้าจอนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม อ่า สเปคเกี่ยวกับโทรศัพท์คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงผมรีวิวแล้วก็จะมาบอกรายละเอียดต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ
All new Honor X eight B. Capture every detail with the one hundred eight megapixel camera. Extra immersive risk-free dimming AMOLED display for total viewing comfort. Unlock your extra power.